คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
นี่ก็สิต้มมีกินก็นั่งอยู่นี่ก่อนก็ได้ กินบ่ต้มมี
เจ้าเมีย มาไกลให้
คน
เอาแล้วยังดอกเอ้า
อาหารที่ง่ายๆนะมันก็ไม่ใช่
สมตำสมตำไม่กันดอก
ไปได้นี่
เอา
บ่มีบักฮุ่งเลยตำไม่กิน
ไม่อยู่หงติ
แรก
เอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แล้วก็ไปซื้อเขาซื้อใส่ ตลาดใส่ ไปแล้ว
เออแต่ว่าผมบ่ค่อยไปเพราะว่าตลาดเขามันติดโควิด
เอาเบิ่ง
บอกว่าซื้ออยู่
หนึ่งสองสาม
ประเทศไทย
สี่
อันก็ไปแต่ตลาดนัดมันมันมีตั้งแต่วันเสาร์วันอังคารวันจันทร์
ห้า
ก็เลยบ่ค่อยได้ไปซื้อที่บ่ยังก็พากันกินขัวไข่ไป ทอดไข่ไป
อ่า
เอาเบิ่ง
อย่าง ไปหันเลย
ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด
อืม
ที่ขันไปตลาด
ออกไปมั่วได้ช่วง
เออ
อืม
ลงน้ำมือถือเลย
เอาบ่ได้ว่าอะไรโควิด
สี่ตำมาหก
อืม
ให้สามตำ
เอาพวก เอาไป ใส่อีกเต็ม
ตำสองพันเครื่องร้อนแล้วเด้อมัน
บาทนี่มันสี่ห้าหกเลย
เอาเปิดเลย
อืมเครื่องร้อนแล้ว
แบบนี้
เปิดเลยเปิดเลย
เครื่องร้อนแล้ว
สี่ห้าหก
สิบเอ็ดอีกแล้ว
นั่นที่เบ็ดอีกแหละ
สิบเอ็ด ตกเก่าเนาะ
บ้าออกไปหาหาเอียวสองต่อ
ตายเลย
โอ้
จะได้ยังเห็นได้ปะ
อืมไอ้ไอ้ว่าถือของเขาวันนี้
ไม่ถือเลย
เยอะ
เปิดมาก็มาหาหาเอียวรถ
โอ้ตาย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 
ตายแล้ว
ตายแล้วบ้านนี้งาน
บรรยากาศเบิดจังสิก็เก่งเบิดแต่แล้วลูกค้า
โอ้
เออ
เออลูกค้าก็ตายเบิด
ตาหน้าเต็งหารถ
เร่งมือบันนี้ฮะ
ว้ายเต็งงานเนาะ
ลูกค้าก็ตายเบิดตัวนี้
มาเจ้าทราบว่าจ้างขอเพราะว่าออกจังซี่เนาะสงสัยดวงเจ้าบ่ถือกัน
อืม ลูกค้าก็ตายเบิดตัว
แล้วบ่ได้สิมาคืนเงินสองหมื่น
เดี๋ยวโอนที่แบงค์ให้ดอก
บ่ยานมาเมียหาย
เออ
เอาเลข
ข่อยไม่เคยหายดิ
โอนที่แบงค์ให้ดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อะไรแรกแล้วเขาไปนะ โอนที่แบงค์แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า หาเอียว หนึ่งสองสามสี่ห้า
แทงตาละพันสองพันบ่อันดอกนี่
หาเยอะออกมาที
หาเอียวหกเอียว
ฟังเสียงดูเออเสียงสี่มันตาสนอหูหน่อยนะ
หาเอียวหกเอียว
เครื่องร้อนเลยเด้อเจ๊มัน
เดี๋ยวเอาไปดิ
เต็งห้า
เครื่องร้อนเจ๊แล้ว
มือเรียนงานนี่
หามาหาตั้มให้ได้นะ มาหาตั้มให้
คุณหาตัง
มือเรียนงานบ่
ยังว่าอยู่ว่าจะไปขับ
อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ
ขับรถต่อ
เนี่ย
เดี๋ยวมานี่
ไปไปกระเสือมันนี่
ว่า บอกเจ้าอีกว่าได้ไหม
อยู่หกสูง หกสูงเต็งหก
ไปสิบอกดอกให้
ซิเมอร์
โอ้คนบ่ฟังข่อยหรอกอ่ะเปิด
ไปสิ ไอ้ยังก็
เปิดเปิด
เปิดนี่แหละก็ใส่ตามเงินนี่แหละ
บ่บ่ข่อยข่อยบ่บ่ข่อยจับเลย เอ้าหกสูง
เอ้า หกหกสี่ห้า
หก
ว่าได้ยากว่าเมื่อกี้
หกหก
มีตัวใดได้กินเนี่ย
สี่ เอาละบาดนี้
เมื่อกี้ว่าได้ยากกับมันเนาะ
เจ้ายังหาบ่ถึก เจ้าไปลงหา
หาตำ บ่ถือ
สองดอกบาท
สองดอกจ้ะ
นั่นแหละเจ้าบ่ฟังไหลข่อยก็ลักเปิดแล้วก็
ปัญหานี่
อันนี้
อืม
ปัญหา
อืม
ข่อยก็ลักเปิดตัว <laughs> เจ้าบ่ฟัง
สี่พัน
ข่อยว่าสิลงหกสี่หกสูงตามที่จริงอะ บาดนี้เจ้าบ่ฟังข่อยก็เลยมาลงหกสูงอย่างเดียวเลย
โดนเต็มเลยบ่
สบายธุรกิจ
เจ้าเว้าดูโพดข่อยก็เลยใส่หกสูงโลด
ตัวเข้ามาอีกแล้ว
เนี่ยอันนี้อีกสี่พัน
สี่พัน
หนีบ่ออกนี่ตาย ใครอยู่บ่ยากเขาไม่ยากเมื่อกี้ตายเมื่อกี้อยากใครอยู่หาอยากไปหามาสิ ใครอยู่บ่เต็งหกอ่ะ เต็งหกนี่มันงานเขาแล้วเฮานี่
มาแต่ลูกเบิ่นนะ
อืม
อืม
เบิ่นอย่างเดียวนะ
เบิ่งเอาแล้วบัดนี้เพื่อสิได้
นั่นแน่ตาเนี่ย
อืม
ตานี่หลังที่มาหา
มาอีกบ่
อะไร
เดียว
โอ้มีอยู่เดี๋ยว หาเอียว หาสาม ซ้ำนี่ล่ะ
นั่นแหละดิ
อู้คนเต็งเอียว
อื
ยืด
มเอาเส้นได้บ่
อืม
ลูกจะอยากงานพ่อใหญ่
ไป
ลูกจะอยากไอติมมาสั่น
อืม อ่ะเปิด
เปิด หาสามเอียวดู
หกหกสี่
อ่าถือเต็งหาข่อย
หกห้าสอง ห้าสามกิน
โอ้ข่อยไปลงหาสาม
เปิดแล้วกันเออหาประมาณนี้
งานนี้มีแต่หก
ได้กินอันนี้ขึ้นบ้านได้กินไปขึ้นบ้านเลย
ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านเพิ่นสิจ่ายข่อย
ขึ้นบ้าน
ขึ้นบ้าน
อยู่ มาเต็งหาสองพัน
เต็งหาสองพันบ่
เออ
เอา
อืม เดี๋ยวเขาเต็งแม่นเหรอเต็งหาปะเนี่ย
ไม่ไปเด้อ
อืม
อย่าไปดูรางเลยซื้อขึ้นมาเลย
ปิดปากไปครับ
ปิด
พาปิดจมูกไว้ด้วย
จมูกไว้ไหมตา
อืม
แมสแมส เอา
เอาเด้อ
เก็บ อื
อุ้ย
มนวลเหรอ
เจ้าเจอไปโลด หกสูง อันเท่าไหร่ก็เจ๊
บ่านบ่เห็นแล้ว
หกสี่หกสูงเต็งหก
ท่านบ่มีก็สิวนให้
อ่ะพอ
นะอีกก็ขึ้นหนักใช่ปะ
มากวะ
อืม
ห่วยไก่สิเศร้าเราไก่สิได้กลับมาข่อยก็มีเงินทุนหนาข่อยก็ลงรถได้ข่อย
เรือเท่าไหร่
อืม
เรืออยู่บ่
ห่วย
อืมได้อยู่แล้ว
บ่เหลือจังไดข่อยก็
อืม
บางหันข่อยก็ได้มาอยู่นะ
หกสี่หกสูงเนาะยังละใบ
อืม
อยากหก อืม
อืม
สามต่ำ
แต่สิไปออกใช้ได้ขอจะเศรษฐกิจ
หกสามต่ำ
ออกไปถึงแต่ละ
เดี๋ยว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 มา
เอ้า เพิ่งหลายเลย
อันนี้สามตำมาเอามาใส่ซีก็
อืม
สำงานบัตร
อืม
นี่เลยตัวนี้ว่าเอา เนี่ยตำสามตำเอียวเนี่ย มาอยู่หกสูงเต็งหกเลยไปเปิด
ส่งเสียงครับ
ตำซะ
อืม
ยังจะสิได้
หกสูงเต็งหก
สองสองเอียวไป
บ่เอาแต่ตำซีเด้อ
นั่น
อ่าเห็นบ่บ่เอาแต่ตำซี
เท่าไหร่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเจ้ากินเต็งได้ซีน่ะอย่าไปจับก้อนหมู่
บ่มีหยังกันเนาะ
สิบเอ็ดเต็งสี่เอาไปสองพันบาท
บ่มีหยังกันจังไดจะเอามาใส่ซีสามเดี๋ยวเจ้าก็ต้องส่อมข่อยมาติ
สองสองพันเลย
อืม
ส่อมมาสองพัน
อืมยังมีสี่กัน
อืม
อืม
เอ้ย
เออถึงต้อง เออคำว่าหกนี่มันห้าออกตัวนี้
ห้าโลได้
เออเราหกมาเรียบร้อยนี้เลย
เดี๋ยว
น่าเอาหามาอีกละตานี่
เสียงส้นจนติดนะ
โอ้
เดี๋ยวให้เจ๊นะเอาแบ่งกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้แทงสุดยอดใช่ปะ
ห้าสอง
ยังมาถึงไรกับบุ้งไม่แทงก็ได้ดีไปเลย
ห้าสองห้าสามเอา ห้าสองห้าสามเต็งห้า
อืม สองเปิดสามเปิดก็ถือจะเปิดไปเลยไหม อืม
ขันขั้นล่างกับหาสามเอียวละ
โอ
หาสองสาม้
ย
มันมาขั้นสูง
อืม สูงเนาะ อืม
อ่า
อืม สูงเลย มันมันคานต่ำบ่
เอาเปิด อืมข่อยมาหาสามสอง
โอ
โอ้
เต็มตีนค่อยบ่เนี่ย
หกสี่สอ้ง
ยบาทนี่ข่อย
ว้าว
ตายพอเต่า
ตายบ่ข่อยบาทนี่
อืม
อืม
อันนั้นเจ้าพันหนึ่ง สามพัน
สามพัน
อืม
โอเครู้เรื่องสามพันกับตัวพันหนึ่ง
อืม
สี่พัน ติ่งสูงเนาะหันเนาะ
อืม
ตัวพันหนึ่งในสามพันเนาะ พันหนึ่งเอาไป เต่งอีกสามพัน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อืมมันนี่เนาะ
ถูกต้องปะ
อืม
ไป จบ จบชีวิตในเสือร้าย ได้มาหายหมด
เดี๋ยวตัวเกียร์แหวน
เลย เปิดสักว่า
เดี๋ยวเขาได้เสียเลย
มันมันออกเอียงกว่าขึ้นมากันเนอะ
สี่หกสาม สี่หกสองสี่
หก
สี่หกสองหกสี่สองเลย
หกสองอืม อืมหกสี่สอง
เออว่ะ
ตัวเก้า
อะไรเจ๊ เสียงเก่าอีกละ
อืม
ข่อยกันน่าสิมีสี่ละ
เสียงเก้า
สี่ หกสี่ห้าสี่นะ
เบิ่งเบิ่งมา
อืม
ยังมันดังตะลึงตะลึง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาสะสม สี่บ่หกสี่บ่ถ้าสี่ต่ำนะหกสี่สี่มาดูแต่หกสี่
อืม
อ่ะเปิดเลย
เอาบ่ เอ
เอ้าหกสี่อีหลี
อหกสี่ดีว่ะ
หกสี่ถึงสี่สองเม็ด
ไป
โอ้ข่อยว่าสิใหญ่ขึ้นมาอยู่เจ้าเปิดเร็วโพดอย่าสิเอาเต็งสี่
สอง แล้วขอให้ระเบิดสองพัน
เอากินไปให้เจ๊กินไปแล้ว
เจ้าก็กินตัวของเจ้าติเจ้ามีหน้าที่กิน
อืม
ใช่
ใจสี่ไป
จ่ายมาติบัด
อันนี้หกสี่นี่สามพันเอาให้เจ๊
สองเม็ด
หนึ่งสองสามสี่
ใจไปแล้ว
ห้าไม่พันมา
สี่
สองสี่พันน่ะนะ
สี่พันบ่
สี่พันจ่ายสี่พัน
อ้าว
อืมสี่พันอันนั้น
เออ เอานี่ เต็งหาร้อยไปสามพันนะคุณ
โอเคไปรู้เรื่อง
อืมครบครบเสร็จ
แม่
เออ
ข่อยว่าสิเอาขึ้นมาเจ้าเปิดก่อนข่อยสิว่ามาหกสี่หกสูงคือ
แน่นอนเลย เออ
สั่นข่อยได้บ่แม่นน้อยว่าข่อยได้คืนนี่
มันเจ้า
สั่นข่อยได้คืนนี่
มันเอานี่ไปครับโอ้หนีหกสี่ไปอีกแล้ว
นี่เบอร์อนุหกสี่เนาะก็มาเลยเนาะ
เออ
หกสี่เวียนใหม่
เสียงหา
แลกเยอะ ไปใช้เราข่อยก็ลงหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
เต็งสาม
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เต็งน้องเสีย
อืม
ติงสามเหรอ
เต็งสอง
ติงสามมาติงหกดีกว่า
อืม
กักไว้เอ้าหกสูงนี่จงไปเห็นยัง
อืม
หกสี่สอง
นะโอเค
ปิดปิดล็อก
ห้า
ล็อกไว้
กักหาสี่ว่ะ
อืม
หาสี่ ไป
อืม
สองสามสี่เนี่ย
โอ
ไม่
้ย
มันมีอย่างเลย
เดี๋ยวตั้ง
เจ้าติงสามดิ
เต็งสอง
ไม่มีใครได้เนาะ
ไม่มีใครได้สักคน
อ๋อยายเจ๋เอ้ย
ที่จะเอามือไหน
แน่นอนดูงานวะเนี่ย
ไป
แม่
เพิ่นเขย่าหนีเป็น
มันกดรีโมทหรือ
งานมันคำเลย กินได้แบบมันคำ
ให้เพิ่นหนีด้วยนะคันเพิ่นหนีได้
กดรีโมทแล้วคือ
หนีว่าอะไรเจ้าก็โดน
แกมแท้
เบิ่งมือเพิ่นยามเพิ่นแหย่งสิออกทั้งสองคันเพิ่นเฮ็ดตรงสิสิออกหกสี่
มึงปนันบ่
อืม
สังเกตเบิ่งเด้อ
อืม เปิดหนักเลยนะ
<laughs> กดดันเพิ่นไว้ก่อน
อื
นั่นเพิ่นเฮ็ดสี่หกสี่แน่นอน
ม อืม
หกสี่สี่
กินหน่อย
มาแรกไหมเจ๊
ตัวเก่า ตัวเก่าไป
แรก
อยากได้เสีย
สองสามสี่
ไม่แดงใส่เรื่องกระทุ่มนะ
อืม
สี่ห้า
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกสี่
อืม
หกสี่ ห้าสี่
มันอะไรเบิดอะไร
อืม
กินไม่ได้เงินมันเสียไป
ยังหาหกสี่อย่างนี้โอ้ยน้อยอยู่ขนาดนั้น
อืม อืม
นี่เตียงหกเนาะ
อืม
นั่ง
ต่ำสามต่ำ สองใบห้าใบสี่ตำ
อืม
อ่าสี่บ่
อืม
สองเอียว
เดี๋ยวจะเมื่อบอกเอาแต่ตำซีนะ ตำสามกับตำเอียวมาอยู่หกสูงเต็งหก ตัวเต็งเต็งหก อ่ะมาเอาแต่ตำซีอย่างเดียว
อืม
ตัวเต็งเต็งหก
ไปเปิด อืม เกี่ยวกับซีว่าเอามันซีมีอยู่ตัวนึง
ห้าสี่สอง
โอ้หกสี่เรียบเรียบร้อย
เรียบร้อยบานนี่
เอาหกสี่สองจ้ะ
เอากินไปตัวนั้น
ตายตายตาย
กินไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยเต็งหก อ่ะระบาดคอยถือหกสี่หกสูงสี่สองอีก หกสี่สองถือวัดว่างั้น
สี่สองไม่ได้เอาไป
เฮ้ย คอยลงหกสี่สองกับสิเจ้าตัว
อันนี้เต็งโหนบ่
ไม่ได้สี่สองไปเด้อ
เออคอยลงหาสี่หกสี่
โอ้ยเต็งสูงบ่ฮะ
เออแม่คอยลงหาสี่หกสี่
ไม่ได้สี่สองไป
เออบ่แม่นบ่แม่นตาก่อนเห็นไหม
อันนี้หกสูง
เอออันนี้เต็งหก
ปัญหา
อันหามา
สี่สองไม่ได้ไปเด้อสี่สอง
ก็นึกว่า
เออสี่สองมาแล้วคอยลงหกสี่หก
อันนี้ห้าร้อย
อืม
เออเออแม่นแม่นแม่น
สามพัน สามพัน
อันนี้ อันนี้
ปัญหา
โอเคถูกต้อง
อ่าเดี๋ยวให้
อืม
ยืมผม เจ๊แบงมาสิโอนให้
น้ำเจเด้เจ
มันเยอะแยะที่มาจาก
มีเงินตั้ง
โอ้ยแล้วสี่
เกียร์
บักหลายเอาเงินน้ำเพิ่นอะไรเจเพิ่นปล่อยเงินกู้
หกนี่
อ่าจ่ายให้
พร้อมกัน
<laughs> เอาได้ อันนี้
หก
สามพันแล้วก่อนนะห้าร้อย
สามพัน
อืมอันนี้สองพันสี่พัน
ลุงว่ามันจะหยอดจะที่นอนหนู
เต็งหกสี่พัน
หนึ่งหกหกสูงเด้
หกสูงสามพัน
เออหกสูงอีกสามพัน
สามพัน หกสูงนะใบหนึ่งนะหกสูงนะ
แมนแมน
เอ้ยมันหกใบเดียวป่ะเต็งหก
หกสูง
เต็งหก
บอบอสองพัน
แม่นอยู่ป่ะ
อืม
หกสูงสองพัน
บ่
จ่ายไปแล้ว
เหลือหกสูงพันหนึ่งหกสูงพันหนึ่งแต่เต็งหกสองพันถือได้
อืม อืมนึกว่าเต็งหกพันเดียว
เต็งหกสองพัน
ว่าถูกต้องไป นึกว่าเตะเรียงละพัน
บอ
เอ้าดูวิธีขยาวห้าปี
แต่มันปล่อยคักมันหยังน่ะ
อืม
เห็นบ่เป็นแยงขางออกทางสองทางเอียวมัน โอ้ยสังเกตเบิ่งมันแม่นโลด
งาน
เห็นเจ้ากันอ่านถึงโปกโปกแต่ก็เบิดสูตร
เออเจ๊เอ้ยข่อยสิตดสองเอียวให้เจ้าเบิ่งโลด
อืม
มาโลด
ผู้รับเหมากับเบิดน้ำพุสับขยาวเนาะ
โอ้แต่ ไม่ยังไปไหน เนาะสูตรนั้นสิเนาะบ่ค่อยเนาะ
มันนั้นออกเรื่อยๆเสียหันตัว
อืม
อืมเนี่ยเอาไปสวนแล้วนี่แหละ
อืม
สวนก็สวนแล้วติล่ะ
อืม
ยังกากยัง
เป็นสามตัวนี้
เป็นสาม
อ่ะตัวนี้อยู่ผ้าปากเต็งต่ำ ต่ำอันนี้ต่ำสามอันนี้ต่ำเอียวอันนี้เต็งต่ำเอาเปิด
อืม
อืมนิ่งนะ
อืม
หกสี่สองอีกเลย
ข่อยเห็นเจ้าเงียกตั้งขางนั่นเรียบร้อยเจ้าเจ้าเสื้อข่อยบ่บัดนี้
อื ม
อ้าวเรียบร้อยกินไปต่ำเอียวนะ
ยัง
อันนี้เต็งเขาเจ้านะ ข่อยเว้าแล้วเจ้าบ่เชื่อข่อยข่อยแนมทางเห็นเจ้าเบิดละบัดนี่เจ้ากินไปนี่
อืมกินไปยายเขา
จ่ายบัด
เออตัวเรียนไม่แน่นอนนี่นะ
เจ้าตำสองกับตำเอียวดิตำสองข่อยถือ
ใส่ตำสอง
ยายเขาไป
เอ้าตำสองเพิ่นเอาไปของเจ้าเจ้าจ่ายตำของเจ้าแล้วเจ้ายังมาถามเจ้ามี
ไป
อันนี้จ่ายแล้ว
หน้าที่จ่ายตัวนี้ฮะ
ไป
เดี๋ยวเขาเคลียร์ของเขาเองดอก
เออเดี๋ยวเขาจะเคลียร์กันเอง
เคลียร์ของเขาเองดอก
เอาบัดนี้
เออที่ดู อุ้ย ต้องตื่นมาเลย
เคลียร์ของเขาเองดอก
ระวังงู ยังไปยังบุยังไปที่
ตำสองเต็งตำ
สองสองถึงสามสองพันเนาะอย่างนี้แต่อันนี้ไปก่อน
อันนี้ตำสองเนี่ย ตำสอง
อ่าอันนี้ไปสี่พัน
สี่พันโอเคจบ
อันนี้มีบอสองตำ
กับสองตำเลยล่ะนี่
บอมันมีตำ
อืม
เนี่ยสองตำ
เดียวนะเออ
เนี่ยอันนี้ตำ
เสียบุตรพ่อที่ใส่ก็อีกทางหาสอง
โอเค
พอ
ไป
พอนะครบนะ
จบ อืม
ฮะ
หรือว่ามีเอวตำอีก
ครบ โอมีมันออกสามสองสอง